สวัสดีค่ะ อยู่กับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตออกนอกก้นครัวนะคะนำข่าวสารสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับ วงเงินสินเชื่อ ก่อนหน้านี้นะคะ ธนาคารออมสินก็ได้ปล่อยสินเชื่อวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท และ ห้าหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนี่ไม่มีผู้ค้ำประกัน ส่วน ห้าหมื่น บาทนี่ก็คือผู้ประกอบอาชีพอิสระ แต่ว่า เป็นงานอิสระที่ต้องมีรายได้ประจำนะคะ อันนี้ก็ต้องมีคนค้ำนะคะ ห้าหมื่น แต่สำหรับวันนี้นะคะ ข่าวสารจากธนาคารออมสินก็คือวงเงิน ห้าหมื่น นะคะ เป็นสินเชื่อ สำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนานะคะ วงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท แบบไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ ในที่นี้ จะต้องเป็นลูกค้ารายเดิมรายเก่าของธนาคารออมสินนะคะ ที่เคยกู้เงินต่างๆของธนาคารออมสิน พูดง่ายๆก็คือเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมค่ะ อันนี้ก็คือจะได้รับ การติดต่อจากธนาคารนะคะ คือเขาโทรหา หรือถ้ามีการตกหล่น เขาไม่ได้โทรแจ้งเราโทรหาเรา ซึ่งเป็นลูกค้าเดิมเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดต่อที่ธนาคารออมสินได้เลยนะคะ ทั้งนี้ก็ลงทะเบียนแต่วันที่ สิบห้า เมษายนไปจนถึงสิงหาคมนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็แล้วแต่ธนาคารแจ้งนะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อนะคะสำหรับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา covid สิบเก้า ค่ะ ละเอียดต่างๆกันนะคะ คร่าวๆวันนี้สำหรับผู้ที่ต้องการไปยื่นกู้นะคะ กรณีที่เราเป็นลูกค้าอยู่แล้วนะคะ วงเงินกู้สูงสุดคือ ห้าหมื่น บาท อันนี้ก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ แต่ ก็ต้องเป็นลูกค้าเดิมของทางธนาคารด้วยนะคะ จะเป็นลูกค้าเดิมที่เคยกู้เงิน เคสต่างๆนะคะ คุณสมบัติของผู้กู้ก็มีสัญชาติไทยอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ขึ้นไปในวันที่ขอกู้นะคะ และก็ต้องมีอายุปัจจุบัน ของผู้กู้เองนะคะ รวมกับระยะเวลาที่ธนาคารให้ผ่อนชำระเงินกู้ส่วนนี้ รวมกันแล้วต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะคะ หญิงยกตัวอย่าง เช่นเราอายุ สี่สิบห้า อ่า ผ่อนชำระเงินกู้ ห้าหมื่น ใน สาม ปี ก็รวมทั้งอายุเราและระยะเวลาการผ่อนชำระเงินกู้ สาม ปี ก็จะเป็นทั้งหมด สี่สิบแปด ปีก็อยู่ในเกณฑ์อยู่นะคะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอน มีสถานที่ประกอบ กิจการหรืออาชีพของเรา และสามารถติดต่อได้นะคะ เป็นผู้ที่ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารออมสิน และก็มีการตรวจสอบรายได้จากกรมสรรพากร ก็คือมีใบเสียภาษีนั่นแหละค่ะ ในส่วนของเอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หนึ่งชุด สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่งชุด ใบรับรองโสด อันนี้ขอได้ที่ที่ว่าการอำเภอนะคะ แต่บางสถานที่เขาก็ปิดนะคะ ตอนนี้ ก็เปิดไม่พร้อมกันนะคะ ในแต่ละอำเภอ อันนี้ก็สามารถไปยื่นที่หลังได้นะคะ ถ้าตอนนี้เรายังขอไม่ได้นะคะ หรือกรณีใครสมรสก็ให้นำใบทะเบียนสมรสไปด้วยนะคะ รูปถ่ายกิจการจำนวน สาม ใบนะคะ บัญชีแสดงรายรับและรายจ่ายย้อนหลัง สอง เดือนนะคะ รายรับก็อย่างเช่นถ้าเป็นร้านอาหารก็เราก็จะมีบิลออกให้ลูกค้าเวลาเรียกเก็บเงินอยู่แล้ว หรือรายจ่ายก็อย่างเราไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าของแห้งของสดหรือตามตลาด วิธีการก็นำบิลรายรับทั้งหมดนะคะ มารวบรวมต่อเดือน แล้วก็รายจ่ายทั้งหมด ภายในหนึ่งเดือนของเรามารวบรวมนะคะ สรุปทั้งหมดลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ ทำแบบนี้แยกเป็นเดือนๆนะสองเดือนนะคะ สำหรับบิลรายการซื้อสินค้า สอง เดือนล่าสุดเนี่ย ก็จะเป็นบิลยกตัวอย่างเช่นไปซื้อที่แมคโครหรือโลตัสเราก็เก็บบิลไว้นะคะ รวบรวมว่า ให้มันได้ สอง เดือนล่าสุดที่เราไปซื้อมานะคะ แล้วก็ต้องเตรียม statement นะคะ สาม เดือนย้อนหลังของธนาคารที่ท่านเดินบัญชีปกติ อันนี้ไม่เป็นต้องเป็นธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารไหนก็ได้ และสุดท้ายก็จะเป็นสำเนาใบทะเบียนการค้านะคะ ที่ท่านจดทะเบียนการค้าหรือจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนนะคะ ถ้าเตรียมเอกสารครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ไปยื่นเอกสารทั้งหมดนะคะ และกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มการลงทะเบียนสินเชื่อสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโคโรนาที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านได้เลยจ้า ถ้ากรณียังยึดเงื่อนไขเดิมอยู่นะคะ ดอกเบี้ยของวงเงิน ห้าหมื่น นี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือร้อยละ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างจะถูกมากนะคะ แล้วก็ยกเว้นการชำระทั้งต้นทั้งดอก หก เดือนแรกด้วยนะคะ เราจะเริ่มชำระในเดือนที่ เจ็ด ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ข่าวสารดีๆนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพทุกท่าน สวัสดีค่ะ